ดู Netflix เนี่ย1ชั่วโมงจะอยู่ที่ประมาณ 18%เปิดเสียงครึ่งหนึ่งเปิดความสว่างครึ่งหนึ่งแล้วก็ใช้ในการดู YouTube เนี่ย1ชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ 14%เปิดเสียงครึ่งหนึ่งเปิดจอครึ่งหนึ่งเหมือนกัน ตายนะ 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 โอ้โห ยังเถื่อนอ่ะ เป็นคลิป 10 นาที ซึ่งผมได้ทดลองตัดต่อแล้วนะครับ พบว่าการตัดต่อก็ทำไปได้แบบสบายๆครับ เขาเรียกว่าโน้ตบุ๊กหลังแอ่นนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ อุ้ย
I wanna take you to a place not very far from here.
กราบสวัสดีครับ คุณผู้ชมพบการรีวิว Infinix InBook X1 Pro และที่อยู่ในมือผมนี่คือเป็น X1 Pro รุ่น Core i7 1065G7 โอ้โห วางขายด้วยกัน 3 สีครับ นั่นก็คือสีแดง สีเขียว สีเงินนะเปิดราคาตอนนี้ที่เห็นใน JD Central นะครับ Central นั่นก็คือ 21,990 บาท ตัว Core i5 17,490 บาท ตัว Core i3 12,990 บาทตบมือครับจำสคริปต์เก่งมาก โอ้โห ผมจะบอกเลยว่าผมสนใจตั้งแต่ตัว Core i3 ที่เขาวางขายครับ แล้วก็มีเพจถูกเสมอถูกจริง ๆ ถูกจริง ๆ และจริงนางเขาเอาไปลงครับว่าโน้ตบุ๊กราคาแค่ประมาณหมื่นเดียว จริง ๆ มันใส่โค้ด JD Central ลดได้เยอะแยะ11,000เท่านั้น ตอนนั้นผมจะซื้อแล้วผมเล็งว่าจะซื้อมารีวิวแล้วครับ แต่ขอบคุณ Infinix ครับ โอ้โห ใจดีมาก ส่งมาให้เป็นตัวท็อปเลย แต่ว่าจะมี Exclusive Sale นะฮะสำหรับ JD Central นั่นก็คือวันที่ 11 11.11 ก็ไปเก็บโค้ดต่างๆนานาเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ด้านล่างลงมานะครับ ตัวนี้มาพร้อมสโลแกนเบาบางแต่ทรงพลังนะครับ ทรงแค่ไหนเดี๋ยวเราไปรีวิวให้คุณผู้ชมฟังนะครับ มันจะมีทั้งจุดที่ผมชอบมาก แล้วก็จุดที่เป็นข้อจำกัดของเขา แล้วก็จุดที่ผมไม่ชอบเลยนะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟัง แต่ผมบอกเลยว่าถ้าในราคานี้คุณใส่โค้ดได้ประมาณสัก rate ประมาณ 20,000 หน่อยๆ ผมว่าเป็นตัวหนึ่งที่ต้องเล็งเลยนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างมาก ตัวนี้มาพร้อม CPU Core i7 Gen 10 เป็น 1065G7 ไม่ได้ขี้เหร่นะ ผมบอกก่อน ถ้าจะไปชนกับ Core i5 นะครับ ก็จะเป็น Core i5 Gen 11 ใช่ไหมตัวนี้อาจจะแรงไม่สู้แรงกว่าน้อยน้อยกว่านิดนึง แต่ถ้าเรามองดูราคาในตลาดและคู่แข่งของเขาเนี่ย ผมมองว่าตัวนี้เป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆ เท่านั้นยังไม่พอถ้าเกิดคุณซื้อในโปรโมชั่น JD Central เขาก็จะเพิ่มประกันจาก 1 ปีเป็น 2 ปีนั่นเอง แต่เรื่องประกันเนี่ยผมยังไม่แน่ใจยังไม่แน่ชัดเท่าไหร่ เพราะว่าระยะเวลามันจะเป็นตัวพิสูจน์นะครับ กาลเวลาพิสูจน์ม้า ระยะทางพิสูจน์ม้าสิกาลเวลาพิสูจน์คนนะครับ ทีนี้ Core i7 ตัวนี้ก็จะมาพร้อม Windows Home แล้วก็ Microsoft Office ใช้ได้เลยนะครับ นี่คือสีแดงและวัสดุที่เขาใช้นั่นก็คืออลูมิเนียมเกรดที่ค่อนข้างดีนะครับ ไม่ใช่แบบเกรดธรรมดาทั่วไป น้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ 1.48 กิโลกรัมเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้ครับมาพร้อมหน้าจอ 14 นิ้วเป็น Full HD ขอบบางแค่ 4.19 มิลลิเมตรเท่านั้นนะฮะ ซึ่งบางมาก ขอบบางมากด้านข้าง แต่ว่าก็จะมีตรงนี้ขึ้นมาเป็น Infinix Logo ตรงนี้แล้วครับ แล้วก็ด้านบนมีไมโครโฟน 2 ตัว กล้องเว็บแคม 720p ซึ่งก็คุณภาพก็พอไปได้นะครับ นี่คือการ test 720p เว็บแคม ข้างหน้ากล้องหน้าของ Infinix InBook X1 Pro นะฮะ ดูว่าเสียงเป็นยังไงเนาะเสียงก็จะอยู่ตรงข้างหน้าเนี่ย อ่ะเวลาวิดีโอคอลก็เสียงประมาณนี้นะครับ นี่ค่อนข้างมีห้องค่อนข้างสว่างครับ ก็ถ้าจะใช้ก็ต้องสว่างนี่แหละ คุณภาพมันพอไปได้อะแต่มันไม่ได้ดีอะเนาะ ประมาณนี้ครับกิ้ว และตัวของเขาเนี่ยจะมีฝานะครับ เอาไว้กันเวลาปิดลงเป็นยางตรงเนี้ยสี่มุม panel หน้าจอเป็น panel หน้าจอใน rate ราคานี้ที่ค่อนข้างดีมากครับ ให้ค่าสี sRGB ถึง 100%ผมได้ทำการใช้ Spider นะฮะ Spider-Man ไม่ใช่ Spider ที่เขาใช้การ calibrate สีเนี่ย จะพบว่าค่า DCI-P3 จะอยู่ที่ 70%ขึ้นไปเลย นั่นหมายถึงว่าขอบเขตสีในการใช้เกี่ยวเนื่องภาพยนตร์เนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์ที่สูงมาก ซึ่งใช้ในการทำงานหายห่วง RAM 16 GB เป็น LPDDR4X นะครับ ตัวนี้ไม่สามารถอัปเกรด RAM เพิ่มได้ คือซื้อตัวนี้แล้วจบแค่นั้นนะครับ ความจุนะครับ Storage SSD 512 GB PCIe 3.0 อ่านเขียนอยู่ที่ 2,400 ทับ 1,900 เมกะไบต์ per second แต่ผมไป test มาละเกินสเปคประมาณ 2,400 กว่าๆ2,400 กลางๆ 1,900 กว่าๆอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มีเสาสัญญาณ2คูณ2 MIMO มาให้ด้วย จับสัญญาณดีบลูทูธ 5.2 ใหม่ล่าสุด แบตเตอรี่ให้มาที่ 55 วัตต์ hour นะครับ ปกติแล้ว rate ราคานี้ หรือจะเป็นตัว Intel Core i5 71 ที่ให้มาเนี่ย จะให้ประมาณ 31 วัตต์ hour หรือ 40 หน่อยๆ 42 วัตต์ hour จะไม่ได้เยอะเท่านี้ อันนี้แบตเยอะเครื่องแรงแบตอึดนะครับ มาดูพอร์ตการเชื่อมต่อครับ ด้านขวามือของผมจะมีพอร์ต Micro SD card ใส่ได้ แจ็คหูฟัง 3.5 USB 2.0 USB 3.0 แล้วก็ Kensington Lock ตัวล็อกนะครับ ด้านซ้ายมือมีพอร์ต DC in นะครับ นั่นหมายถึงว่าคุณสามารถใช้เสียบอะแดปเตอร์ที่เป็น DC ได้ USB 3.0 นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น Type C ตัวนี้สามารถใช้ต่อจอได้จะมีสัญลักษณ์เห็นไหมต่อจอใช้ชาร์จได้ ตัวนี้เป็นโอนถ่ายข้อมูลนะครับ ตรงนี้แล้วก็เป็น Type C 2 ช่องเลย แล้วก็ตัวนี้เป็นรูกล้องสามารถที่จะ ปิดบางทีเนี่ยกันความปลอดภัยคนแฮกเข้ามากล้องหน้าเรามาดูเราทำนู่นทำนี่นะครับ ก็เป็นความลับบริษัทเลยก็กดปิดกล้องตรงนี้ได้นะครับ จะเปิดก็กดตรงนี้นะจะปิดก็ตรงนี้นี่ อันนี้ถือว่าดีมากทุกแบรนด์ควรจะมีนะแบบนี้ ประมาณนี้ตัวเครื่องก็บางแบบนี้นะครับ ลงมาฟึบแบบนี้ นี่คือเรื่องของพอร์ต เดี๋ยวผมจะให้ดู CPU Z เท่านั้นยังไม่พอ เครื่องเขาสามารถกางแบบนี้ได้ครับผม โอ้โห 180 องศานี่เกินไหมนะ 182 หรือเปล่าเนี่ยเขาเรียกว่าโน้ตบุ๊กหลังแอ่นนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ อุ้ย ไม่เป็นไรเครื่องมือเขาทนทานนะครับ เพราะเขาใช้อลูมิเนียมเกรดดี สเปคคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวเครื่องกันต่อครับ แถบตรงนี้นะครับ เป็นแถบของเสียงลำโพงที่เป็น tweeter 2ตัวมันจะออกมาจากตรงนี้นะครับ แล้วก็มันจะมี 2 รูตรงนี้เล็กๆนะครับ แล้วก็เป็นรูระบายความร้อนไปในตัว ปุ่มเปิดเครื่องตรงนี้เวลาเปิดมันจะเป็นสีน้ำเงินครับ เวลาชาร์จจะเป็นสีเขียวนะ ตรงนี้เป็นปุ่มสแกนนิ้วนะครับ ซึ่งหลาย ๆ ตัวในราคานี้ก็ไม่มี ก็ปลอดภัยดีนะครับ เข้ามาปุ๊บสแกนติดปุ๊บ ด้านล่างเป็น touchpad นะครับ กดได้แบบ 60%ตรงนี้ลงมาตรงนี้เลยนะครับ แต่ว่า feeling ไม่ค่อย work เท่าไหร่ ถ้าคุณจะใช้ touchpad แบบ professional เลยในการแต่งรูปเนี่ย มันหนืดไปแค่นั้น แล้วก็มันจะมีเสียงเงี้ย ข้อดีคือเวลาแตะเนี่ยมันจะทำให้รู้ว่าเราแตะ แต่ข้อเสียคือถ้าเกิดคนชอบ touchpad เสียงเงียบเนี่ยมันจะเป็นเสียงเงี้ย แต่ feeling มันไม่ใช่แตะแล้วกองแกงนะ มันแน่น มันแน่น แต่ว่ามันจะแบบเนี้ยมันจะมีเสียง ส่วนตัวผมไม่ชอบ <laughs> ส่วนตัวผมชอบเงียบๆนะครับ ก็เหนืดแต่ความรู้สึกผมนะ ผมไม่ได้ซีเรียสเรื่อง touchpad ผมใช้ได้อยู่แล้ว นอกนั้นคีย์บอร์ดเวลาพิมพ์เนี่ยให้ feeling ดีหนึบแน่น firm ดีพิมพ์มันนะครับ แล้วก็ไฟคีย์บอร์ดครับมี 2 ระดับกด ได้ ไฟเปิดได้ 2 ระดับ เป็นไฟคีย์บอร์ดที่ออกมาเป็นสีขาวนวลไม่ได้เป็นสีอมม่วง อมฟ้าอมอะไร อันนี้ผมไม่รู้ว่าคุณภาพดีไม่ดีแต่เวลาเรามองลงไปเนี่ยเรารู้สึกว่าเครื่องมันพรีเมียมมากขึ้น ฝาก็จะเป็นอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับ แต่ตรงนี้จะเป็นเขียนว่า Infinix นะ ตัวนี้เป็นเหมือนปัดเสี้ยนนะครับ เป็นเงาเงานะ ตัวนี้เป็นด้านๆนะครับ เหมือนยิงทราย ด้านหลังตัวนี้เป็นช่องรูระบายความร้อนผมไม่รู้ว่าทำไมเขาทำมาตรงนี้ มันน่าจะแบบมีเหตุผลนะเพราะเขาวิศวกรเขาคิดมาแล้วฮะแค่นั้นแหละจบ ด้านล่างนี่จะเป็นพัดลมนะครับ เพราะว่าตัวนี้ใช้การระบายความร้อนแบบ Ice Storm 1.0 Cooling ใช้วัสดุเกรดทหารเลยเขาบอกนะครับ เป็น Vitality Air แบบใช้ท่อระบายความร้อนเกรดทหาร ซึ่งเขาเรียกว่าแข็งแรงอะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ค่อนข้างหนา เวลาคุณวางกับพื้นโต๊ะ พื้นวัสดุต่างๆนานาเนี่ยมันจะมีลมที่ Airflow เข้าไปได้ง่าย เอาเรามาดูกันว่าวางแล้วเราเปิดฝามันได้ไหมนะครับ จริงๆผมเคยทำได้รอบนึงแหละ ผมจะโม้ให้ฟัง แต่อันเนี้ยไม่ได้ละ อ่ะ มีแค่เนี้ยดูนะ เปิดปุ๊บ เฮ้ย กระดกนิดนึงอ่ะ คุณกินไอติมได้อยู่นะ อีกรอบหนึ่งผมจะตื่นเต้นทำไมวะ อ่ะ อีกรอบหนึ่งนะ มันแน่น บานมันติดแน่นครับ อ่ะ เนี่ย เฮ้ย กระดกนิดนึงว่ะ เฮ้ย ก็ถือว่าได้ อันนี้ให้ อ่ะ รูปทรงบางนะครับ บาง 16.3 มิล ลำโพงมีด้วยกัน 2 ตัวนะครับ ตัวนี้เป็นลำโพงของเบส 2 ตัว กินไฟที่ 1.5 วัตต์นะครับ แล้วก็ tweeter อีก 2 ตัว มันจะอยู่ ตรงนี้ ก็กินไฟ 0.8 วัตต์ คือเสียงตัวนี้เขาให้ระบบแบบ DTS มา ฉะนั้นจะเป็นเทคโนโลยีเดียวกันกับโทรศัพท์ของ Infinix เขานั่นแหละ แต่ว่าพอมาเป็นลำโพงของโน้ตบุ๊กเนี่ย ผมว่าเสียงเขาใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังสักหนึ่งบทเพลงนะครับ อาจจะต้องมีเสียงเบสเพิ่มเติมขึ้นกว่านี้นะครับ แต่ว่าเอาจริงๆเอาไปดูหนังฟังเพลงพอใจแค่นั้นนะครับลำโพงถือว่าโอเคเลยทีเดียว สรุปในเรื่องรูปทรงเนี่ย จอเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นจุดหนึ่งเป็นจุดเด่นหนึ่งนะครับ ที่ทำให้เลือกซื้อได้ง่าย ๆเลยนะครับ ให้จอมาที่คุณภาพค่อนข้างสูงนะครับ DCI P3 เนี่ยเกิน 70% แล้วก็ sRGB เนี่ย 90%ขึ้นไปแน่นอนนะครับเท่านั้นยังไม่พอตัวนี้ยังมีการทดสอบนะจากห้องแลบด้วยว่าไอตัวคีย์บอร์ดเนี่ยสามารถพิมพ์ไปได้แบบเป็นแสนแสนครั้งพร้อมกับไอ touch เนี่ย touchpad เนี่ยเขาทดสอบมาเป็นแสนครั้งนะ อันนี้ผมไม่รู้นะ อันนี้เขาทดสอบในห้องแลบมานะครับ แล้วก็ฝาเนี่ยครับเปิดปิดได้10,000ครั้งก็นะ เยอะนะ นะก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ Infinix เขาเน้นมาว่ามันแข็งแรงพอสมควรแหละ มันเป็นอลูมิเนียม ทีนี้มาดูการใช้งานนะครับ การใช้งานเนี่ยผมใช้เปิดโคมเลย ผมเปิดประมาณ 7-8 แท็บเนี่ยจะกินแรมอยู่ที่ประมาณ 35-40% นะครับ เปิด 2 4 6 7 แท็บ 8 แท็บตรงนี้ มันจะกินแรมอยู่ประมาณเนี้ย 40% นะซึ่งการใช้งานก็ลื่นไหลดีครับ สบายๆ อันนี้ไม่ต้องห่วง และการใช้งานปกตินะครับ ผมใช้ในการเปิดเสียงตลอด แล้วก็เปิดหน้าจอประมาณครึ่งหนึ่งอะแสงหน้าจอเนี่ยประมาณเนี้ยก็เท่าที่คุณเห็นเลย นี่คือการแสงหน้าจอปกติเวลาเราไปนั่งร้านกาแฟหรือเวลาเราทำงานในออฟฟิศที่มีไฟนะ แต่ว่าถ้าเราใช้ตอนกลางคืนเราจะเปิดแสงน้อยกว่านี้แน่ๆฮะประมาณเนี้ยแต่นี่เราทำงานเนี่ยผมเปิดสู้กับไฟสตูประมาณ 50% นะครับแสงแล้วก็เสียง 50% ผมเปิดดู YouTube ตลอด เปิดหาข้อมูล เปิดเพลง เปิดอะไรฟังตลอด แล้วก็เล่นเว็บเบราว์เซอร์ตลอดเวลานะครับ 1 ชั่วโมงเนี่ยจะลดไปประมาณ 13-14% ซึ่งถ้าให้ตีเป็นจำนวนเวลาทั้งหมด ถ้าเกิดคุณเอาไปเล่นอย่างเงี้ยอย่างเดียวเนี่ย มันจะอยู่ได้ถึงประมาณ 7.2 ชั่วโมงเลยทีเดียว คือ 7 ชั่วโมงคุณเล่นตลอด เปิดจอ on ตลอดในขนาดหน้าจอ 50% ผมว่ามันอึดดีครับ แล้วก็ไปใช้งานดู Netflix เนี่ย 1 ชั่วโมงจะอยู่ที่ประมาณ 18%เปิดเสียงครึ่งหนึ่งเปิดความสว่างครึ่งหนึ่งแล้วก็ใช้ในการดู YouTube เนี่ย1ชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ 14%เปิดเสียงครึ่งหนึ่งเปิดจอครึ่งหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งอันนี้พอใจนะ อันนี้พอใจมากครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราเปิดแค่แท็บอย่างเงี้ยสัก 2-3 แท็บหาข้อมูล research แล้วก็ทำ Word ทำ Excel อะไรไปด้วย ผมว่าไม่น่าถึงนะครับ ผมว่าชั่วโมงหนึ่งเนี่ยน่าจะได้สักประมาณ 9-10%ซึ่งมันก็ตีประมาณสัก 10 ชั่วโมง ผมว่าน่าจะอยู่ได้นะครับ ถือว่าแบตอึดเลยทีเดียว เรื่องเสียงพัดลมเบามาก แต่ถ้าเกิดว่าเวลาเขาทำงานหนักๆจริงๆครับ มันจะมีเสียงฟีดเหมือนเสียงเครื่องบินกำลังจะขึ้นหรือลงอ่ะเนี่ยวัสดุทหาร Military Grade นะฮะอ่ะเดี๋ยวไปดูการเล่นเกมเลยไปเลยครับ มาดูเกม Counter Strike ครับ กราฟิกที่ตั้งก็คือ ปานกลางตั้งไว้ปานกลางหมดเลยนะครับ องศาครับ 36 40 41 33 34 44 ครับ ประมาณนี้ กระตุกนะครับ เกมนี้ไม่น่าไหวฮะ นี่ไงโอ้โห ขนาดแบบเล่นแบบกากๆครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไงอ่ะ โอ้โหกว่าจะเล็งได้ครับ ไม่รอดฮะ เดี๋ยว ปรับใหม่ก่อน เอากราฟิกต่ำ โอเค เมื่อกี้ครับผมพากไปโอ้โหอย่างสนุกสนานครับโอ้โหเพิ่งมารู้ตัวครับว่าไมค์เสียงตัดครับผมคุณผู้ชมนี่คือกราฟิกแบบไม่ได้ต่ำสุดครับแบบนี้ฮะพื้นฐานเดี๋ยวเราลองต่ำสุดนะฮะว่ามันจะดันไปเท่าไหร่อ๋อ80 90เลยแต่ภาพมันก็ไม่ค่อยสวยเนาะเดี๋ยวเราขอปรับกราฟิกออกมาเป็นคืน ท่านี้เท่าไหร่เนี่ย วิ ถ้าสูงนี่ก็30กว่านะครับเอานี่ดีกว่า นี่ แบบ60เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้หนีก่อน เอาตายนะตายนะ ตายนะ ตายนะตายนะโอ้โห ยังเถื่อนอ่ะโดดโดดไอ้ปานาหมด200มานา200ไงวะอ้าวสุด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  สุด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  โอ้โหไม่ได้ค่าครับโอเคครับนี่คือการรวมตัวครับของเหล่าซุปเปอร์สตาร์ดาวเด่น หมุนไปแล้วครับโอ้โหเพื่อนเราตายไหมน่าจะล่วงฮะ frame rate หรือประมาณนี้ฮะ59 60แล้วตีป้อมแล้วแตกแล้ว มาดิ ในนี้โอ้โห ขอสับโอ้ขอจิ้มได้ไหมจ๊ะผ่านไปทั้งหมด25นาทีครับผม frame rate ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ฮะ60บวกกันเยอะก็50กว่าแต่ยังไงเราก็ต้องชนะครับผมเพราะว่าเราเล่นกับบอทนั่นเองครับคุณผู้ชม berserk ครับป๊อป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 โอ้ยจะร่วงฮะโอ้โห จังหวะนี้ฮะ ถอยมาครับซอยต่อครับป๊อปป๊อปป๊อปร่วงฮะชนะครับเล่นได้แบบประมาณนี้ครับผมดูตาม stat เลยนะครับถ้าปรับแบบต่ำสุดก็ frame rate ประมาณ8 90 100ดูความร้อนฮะที่เกิดขึ้น40นะฮะ33 43 47ตรงนี้ฮะ43ประมาณนี้ครับจบกันไปแล้วครับตบมือครับโอ้โห เสียงเงียบเสียงเงียบ มาครับ Valorant ครับ มันเป็นเกมที่เล่นได้สบายๆแล้วนะครับนี่ไง โอ้โฟโฟโฟ เอ้ย ทำไมเรายิงไม่โดนเลยโอ๊สอ๋อร่วง นี่ไงโอ้โห70 เฟรมครับ มา เฮ้ย ยิง ไปครับไปครับ อ้าวฆ่าได้ 2 ตัวครับผม โอ้โห ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าเล่นแบบบวกกันเยอะๆประมาณ 60-70 frame rate ครับ ผมทดลองเล่นนานๆละ สบายครับ ถ้าเป็นเกมนี้นะ โอเค สรุปการเล่นเกมก็ได้ 3D ประมาณปานกลางนะครับ เล่น Counter Strike Dota 2 อย่างเงี้ย ปรับกราฟิกแบบไม่ต้องสูงมาก อันนี้พวกนี้เล่นได้นะครับ แล้วก็การจัดการความร้อนโอเคเลยสำหรับเครื่องที่บางประมาณนี้นะครับ มันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบขึ้นไปสูง แต่มันขึ้นไปสูงแค่แบบแวบเดียว ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ทีนี้เรื่องการใช้งานการตัดต่อครับ เผื่อใครจะเอาไปตัดต่อเป็นไทม์ไลน์หนึ่งสองไทม์ไลน์ซ้อนกันแบกไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยยังได้เครื่องบางๆ เอาไปตัดงานได้ แต่ก่อนจะไปดูการตัดต่อมาดูเสียงเครื่องกันก่อน เนี่ยมันจะเป็นเสียงเหมือนเสียงเครื่องบินอ่ะวีดขึ้นมานิดนึงอ่ะ ผมจะลดเสียง มันจะมีเสียงวีดนิดนึงอ่ะ นิดนึงอ่ะ แต่ถ้าเปิดเสียงเกมมันกลบครับ จริงๆ แต่ถ้าเกิดคุณทำงานเงียบๆ แล้วมัน run CPU ขึ้นมาแรงๆ เนี่ยมันจะเป็นเสียงประมาณเนี้ย ไม่ดังนะ เอาจริงๆ ไม่ดัง แต่ที่ผมบอกลักษณะเสียงมันคือเสียงวีดขึ้นมา ประมาณนั้น อ่ะ ไปดูการตัดต่อ โอเคครับคุณผู้ชมนี่คือการตัดต่อแบบใช้ footage 2กล้องนะครับ เป็น multicam แบบ 60 frame rate แบบ Full HD bitrate อยู่ที่ 30 เมกะไบต์ per second เป็นคลิป 10 นาที ซึ่งผมได้ทดลองตัดต่อแล้วนะครับ พบว่าการตัดต่อก็ทำไปได้แบบสบายๆครับ เห็นไหม นี่ ดู
รุ่น 14 นิ้วตัวที่ถูกที่สุดเป็น M1
ตัดได้เลยครับ อันนี้เป็นแบบ multicam นะ แต่มันจะมีเสียงวีดอยู่อะถ้าแบบ CPU มันใช้งานหนักๆนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่า Adobe Creative Cloud เนี่ย เหมือนเขา run การใช้งานแบบ อยู่เรื่อยๆอะเนี่ย 200 กว่าเมกบางทีขึ้น 300 เมกอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันคือตัวที่มันจะกินแรมเลย อ่ะ Full HD อันนี้ไหวอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะไปแบบ 4K นะครับ และนี่คือไฟล์ 4K ครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะดูdetail นะครับ เป็น 150 เมกะไบต์ per second นะครับ ขึ้นไปเลยนะครับ 160 ด้วยซ้ำเนี่ย ก็ถือว่าเป็น 4K ที่ใหญ่มากๆ 60 เฟรมนะครับ ถ้าตัดแบบนี้ ก็ยังตัดได้อยู่นะ แต่จริงๆแล้ว workflow เราเนี่ยมันจะเยอะกว่านี้ครับ ผมแนะนำงี้ดีกว่า เหมาะกับการที่แบบเอาไปตัดคลิปไม่ได้ความละเอียดแบบ 4K อะไรขนาดนี้นะครับ นี่ผมถ่ายมา 10 บิตกล้องหนึ่งด้วย 4220 นะครับ ใช้งานได้ประมาณนี้ ประมาณนึงอะ่ะ ซึ่งถ้าเป็น Full HD ครับ ผมว่าน่าจะทำงานแบบสบายมาก ๆ ครับ CPU เขา แรงเหลือล้นอยู่แล้ว เนี่ยจริงๆแบกไปทำเอกสารแล้วก็ตัดงานลงเป็น marketing อะไรเงี้ยผมว่าโอเคครับ แต่ว่าถ้าจะให้ระดับ professional แบบ 4K 60นี่จริงๆนะ มันจะต้องเป็นโน้ตบุ๊กแบบราคา 4-5 หมื่นอ่ะ อันนี้เอามาตัดให้ดูนะครับ นี่คือแค่ไม่ได้มีแบบไทม์ไลน์เยอะเท่าไหร่นะมันก็ยังตัดได้อยู่ครับ แต่ว่าคุณต้องทำใจนะ มันจะมีจังหวะแบบกระตุกกระตุก แล้วเดี๋ยวเราจะทดสอบไฟล์ render นะครับ อันนี้ render 4K 60 frame rate เป็นเวลา 10 นาทีแบบ 40 megabit per sec ลง YouTube แบต 92%แบบไม่เสียบแบตนะ สรุปผลทดสอบการ render วิดีโอ 4K 60 frame rate แบบ 150-160 เมกะไบต์ per second ออกมาเป็นวิดีโอ 4K 60 frame rate แบบ 40 เมกะไบต์ per second โดยไม่ทำการเสียบปลั๊กชาร์จนะครับ เวลาจะอยู่ที่ประมาณ 15 นาที กินแบตเตอรี่ไปทั้งหมดประมาณ 13% และองศาเครื่องขึ้นไม่เยอะ ส่วนการ render วิดีโอ 4K แบบ 4K 60 frame rate 40 เมกะไบต์ per second โดยการเสียบปลั๊กชาร์จ จะใช้เวลา render เร็วกว่าประมาณไม่เกิน 10 วินาที และจากการ render ติดต่อกันครับคุณผู้ชม ตัวองศาของเครื่องเพิ่มขึ้นไม่มาก และ การทำงานของเครื่อง ไม่ค่อยมีเสียงดังเท่าที่ควร
โอเคครับ การตัดต่อเป็นยังไงบ้าง ก็ประมาณนี้เป็นโน้ตบุ๊กใช้ทำงานอะทำธุรกิจบางเบาที่สเปคค่อนข้างดีมากนะครับ พอร์ตครบจอดี มี Security ในการสแกนนิ้วมือ แล้วก็วัสดุดีมากนะครับ ตัวนี้เป็นที่นิยมอย่างมากนะครับ ที่สำคัญแบตอึดด้วย ถ้าเอาไปใช้คุณต้องการ Windows ในการอัปเดต Windows 11 Intel ไม่มีปัญหาครับ ของผมใช้ Ryzen ผมไปขิงคนอื่นไว้โอ้เนี่ยผมแรงงั้นแรงงี้ครับ ไปอัปเดต Windows 11 คือมันไม่ค่อย compatible แล้วมันจะแบบ Wi-Fi หายบ้าง อันนั้นนี่หายครับ แต่ตัวที่ใช้ Intel ครับ อัพสบาย แล้วมันเป็นนาโนเมตรที่แบบ อันนี้ผมพูดที่หนึ่ง Intel จะเป็น CPU ที่นาโนเมตรจริงๆอ่ะไม่ใช่แบบวัดนาโนเมตรโดยการวัดความห่างของนาโนเมตร แต่วัดจากนาโนเมตรจริงๆว่าเนี่ยคือ 10 นาโนเมตรจริงๆ ฉะนั้นตัวทรานซิสเตอร์ที่ให้มาเนี่ยประสิทธิภาพเขาแบบแน่นทุกตัวนะครับ จุดที่ผมไม่ชอบอย่างเดียวนะ ไม่ได้ว่าไม่ชอบเยอะไม่ชอบเล็กน้อยเท่านั้นก็คือเนี่ยเสียง แล้วก็touchpad มันหน่วงไปนิดนึง ถ้าคุณไปปรับแล้วก็ทำความเข้าใจกันไปผมว่าก็ไม่ใช่เรื่องยากกับสเปคและราคาแค่นี้ แล้วก็เรื่องของประกัน อันนี้ผมต้องพูดกันตรงๆว่าเขายังเป็นน้องใหม่อยู่ แต่ทีเนี้ยคนซื้อไปเยอะมาก ฉะนั้นผมว่าน่าจะเป็นที่น่าเชื่อใจแล้วแหละ เพราะว่าเขาขายดีมากยิ่งเป็นตัว i3 กับ i5 โอ้โหขายโคตรดีครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับโน้ตบุ๊ก Infinix inbook X1 Pro นะเปิดขายที่ JD Central นะครับ ย้ำอีกที ราคา 21,990 บาท เป็นราคาที่น่าสนใจ ถ้าเทียบกับสเปคโดยรวมความบางความเบาแบตปริมาณที่ให้มาเยอะ ทีนี้ก็ต้องพิสูจน์แหละครับว่าแบรนด์ Infinix เนี่ยจะครองใจเรื่องโน้ตบุ๊กได้นานแค่ไหน อันนี้ก็ต้องเอาใจช่วยนะครับ ผู้บริโภคที่ซื้อไปก็ใช้อย่างมีความสุข แล้วก็แบรนด์เอาใจใส่ผู้บริโภคอย่างเต็มที่ แล้ววันนี้ผมและ Infinix inbook X1 Pro ชื่อเหมือน BMW X1 เลยทีเดียว ต้องขอลากันไปก่อนหิวข้าวซะเหลือเกิน สวัสดีครับ